เข้าสู่ map WCS Ohana LE กันดีกว่านะฮะ ตอนนี้ ผมอยู่ตรงนี้กับ BiGSister ผู้เล่นไทยของเรากันครับผม แล้วก็ในส่วนของด้านขวาล่างของเรานี้มี ผู้เล่น YCHSPR เป็นผู้เล่น StarTale King Kong เก่านั่นเองนะฮะ และรู้สึกจะเป็นแชมป์เก่าในส่วนของเซีย Master Cup ด้วย คือตอนนี้ผมได้ลองขอเขาเข้ามา cast ดูเขาก็อนุญาตให้ผมเข้ามา cast ถือว่าเป็นอะไรที่ ดีมากเลยนั่นเองนะเขาไม่หวง ตัวเองเหมือนอย่างผู้เล่นทั่วไปครับดูจาก APM ของเขากันดีกว่าที่เขาเป็นถึงแชมป์เก่าแล้วก็อยู่ในส่วนของ StarTale เก่ามานี่ ถือว่าโหดร้ายมากครับเพราะว่า APM เขาขึ้นสูงไปถึง 300 กันนั่นเองนะฮะขณะเดียวกันดูทาง BiGSister BiGSister นี่เพิ่ง APM ของเขาขึ้นไปถึงแค่100เดียวต้องดูครับว่าเกมนี้เป็นในส่วนของแมตช์ Mirror Match CVC นั่นเองฮะทั้งคู่จะเล่นสไตล์อะไรตอนนี้ในส่วนของออก Overlord ตัวแรกเท่ากันเลยนั่นเองครับผมไล่ๆกันออกมาเลยนะฮะรู้สึกว่าทั้งคู่จะเล่นเป็น Hatchery First หรือเปล่าหรือจะมีการวางในส่วนของ Spawning Pool ก่อนตอนนี้ดูครับว่าปั๊ม3โดนทันทีฮะหลังจากที่ Overlord ตัวที่2เสร็จทันทีฮะดูครับว่า timing ใครจะดีกว่ากันใครจะเป๊ะกว่ากัน APM ใครสูงกว่าใคร low กว่านะ ในส่วนของ YCHSPR เนี่ยเป็นผู้เล่นเก่าจาก StarTale ที่อยู่ที่เกาหลีนั่นเองครับผม StarTale King Kong นั่นเองฮะรู้สึกว่าเหมือนแบบจะย้ายออกจากเกาหลีมาอยู่ ไม่ได้มาอยู่ในโซนเซียหรือออสของเรานะฮะแล้วก็เปลี่ยนชื่อย้ายน่าจะย้ายทีมหรือย้ายออกจาก StarTale เลยอันนี้ผมไม่แน่ใจประวัติเขาเหมือนกันนะ แต่ตอนนี้เขามีการวางในส่วนของ Spawning Pool ลงไปทันทีพร้อมกับวางในส่วนของ Extractor นะดูทาง BiGSister BiGSister เพิ่งวาง Spawning Pool ลงไปฮะ แล้วยังไม่มีการวาง Extractor แต่อย่างใดผมดูเขาจะใครจะมีคน scout หรือเปล่าไม่มีการ scout ใดๆเกิดขึ้นนั่นเองนะตอนนี้ใช้แค่ Overlord เท่านั้น Overlord ต่างคนก็ต่างบินผ่านกันไม่เห็นอะไรเลยอะ พอ BiGSister ก็มาด้านล่างตรงนี้นะฮะแล้ว ดูครับว่า BiGSister ลงไปแล้วสำหรับทางโดรนตัวแรกโดรนตัวแรกก็วางเป็น Hatchery ทันทีฮะแล้วดูครับทางในส่วนของ StarTale King Kong นะ StarTale King Kong ก็วาง Hatchery เช่นกันนะแต่ว่า StarTale King Kong เก็บแก๊สก่อนคิดว่าจะ Opening ด้วยในส่วนของทาง Speedling นั่นเองครับคือถ้า Speedling ช่วงแรกๆเนี่ยจะได้เปรียบกับ Zerg ที่ Expand ตามเช่นกันเพราะว่าดูทาง BiGSister BiGSister เพิ่งทำการวาง Extractor ทีหลังนาทีที่ 3 กว่าถึง 15 นะฮะใช่ครับ3นาทีกว่าถึง 15 late แต่ตอนนี้ในส่วนของ StarTale King Kong เนี่ยเก็บแก๊สไปถึง 84 จะ101แล้วพอถึง101ปุ๊บผมคิดว่าเขาจะดึงโดรนออกไปทันทีนี่ใช่ครับเขาดึงโดรนไปแล้วก็ดึงออกไปเรียบร้อยแล้วแล้วมีการ research ทันทีสำหรับทาง Metabolic Boost Metabolic Boost ใช้เวลาอัปเกรดนี่ ประมาณ 110 วิก็ประมาณนาทีครึ่งนั่นเองฮะแล้วเพิ่งอัปเกรดตอนนาทีที่ใกล้จะ4อย่างนี้คิดว่าจะเสร็จประมาณนาทีที่5อะ รวมๆแต่ตอนนี้ BiGSister เราเพิ่งเก็บ แก๊สเท่านั้นเองนะเพิ่งขึ้นไปถึง 40 แล้วตอนนี้สำหรับ BiGSister มีการส่ง Queen ออกมาแล้วฮะ แล้วก็ส่ง Zergling มาแล้ว 2 ตัวแรกมาทักทายในส่วนของ StarTale King Kong แล้วแต่ StarTale King Kong มี Queen ออกมาพอดีก็ทำให้ Queen ตรงนี้ก็ได้ยิง Zergling ได้ไปฟรีๆหนึ่งตัวแล้วก็เดินลงไปอย่างใจเย็นช้าๆนั่นเอง ตอนนี้ทาง BiGSister เนี่ยพยายามที่จะต้องเช็คดูเข้ามา scout ดูแล้วเห็นแล้วครับว่าทาง StarTale King Kong เนี่ยไม่มีการเก็บแกสและทำให้เขารู้ว่า StarTale King Kong น่าจะทำการอัพในส่วนของ Metabolic Boost ลงไปแล้วนั่นเองนะ แล้ว Queen ตัวนี้จะได้ Zergling หรือเปล่าได้ไปเรียบร้อยครับ2 Zergling ทาง BiGSister ไม่น่ารอดไป ตอนนี้ทาง BiGSister เหมือนกับว่าจะรู้ตัวเลยทำการวางในส่วนของ Baneling Nest เร็วนะฮะดูทาง Worker ทาง BiGSister เนี่ยขึ้นไปถึง 21 แต่ทาง StarTale King Kong อยู่ที่ 17 ฮะ และตอนนี้ StarTale King Kong ส่ง Zergling มา control map แล้วครับว่าดูว่า BiGSister จะเห็นหรือเปล่า BiGSister ไม่เห็นนะฮะ เพราะว่า Overlord อยู่ตรงนี้จุดนี้แต่ถือว่าถ้าในส่วนของ Zerg ที่วิ่งเข้ามาถ้าไม่อ้อมดีๆก็ยังเห็นอยู่ดีนั่นเองฮะแล้วดูครับว่าทาง StarTale King Kong เขามีอะไรใน protection ของผมนะฮะนี่ครับเขามีหมาจำนวนนี้ ถ้า BiGSister ประมาท มีการวางในส่วนของ Spine Crawler ลงไปแต่ผมยังไม่เห็นในส่วนของ Zergling Zergling เพิ่งออกมา 8 ตัวแล้วตอนนี้ออกมาแล้วครับสำหรับทาง Zergling Zergling จำนวนหนึ่งที่วิ่งมาแล้ว พร้อมกับในส่วนของ Metabolic Boost อย่างนี้ถ้า BiGSister ไม่มีอะไรเลย ไม่มีหมาและยังไม่มีการม็อบในส่วนของ Baneling เนี่ยแน่นอนว่า BiGSister ไปหวันแน่นอนตอนนี้ BiGSister โดนเข้าไปแล้วทางในส่วนของ Spine แล้ว Queen ก็ตายลงไปแล้วตอนนี้เข้ามาแล้วสำหรับทาง StarTale King Kong ฮะโอ้โห ได้ทั้ง Spine Crawler ไปแล้วแล้วได้ทั้งหมาจำนวนหนึ่งแล้วตอนนี้ Baneling Cocoon ไม่น่ารอดแล้วครับผมแล้วดูครับว่าโดนไปแล้วสำหรับทาง Hatchery อันนี้ ปลดกันไปครับสำหรับเกมแรกนะฮะ StarTale King Kong ใช้ speedling ที่เร็วและ timing ที่ดีกว่าเลยเอาชนะ BiGSister ไปได้ในนาทีที่ 6 กว่าๆเท่านั้นเองครับ